เฮ้ยใครใครลงไปอยู่บนข้างล่างนี่
เดี๋ยวพูดเอ้ยใครมา
เฮ้ยไปเปิดประตูใครก็ได้ไปเปิดประตู
เฮ้ย ไอ้บุ๊กมึงไปเลย ก่อน
เปิดแล้วเหรอ
เอาไอ้บุ๊กไอ้สัส
อ๋ออ๋อ
เอาแล้วเอาแล้ว
เฮ้ยเราเคยเล่นเกมนี้มาก่อนเรารู้ว่าต้องทำยังไง
ไอ้ กลับห้องกู
เฮ้ยอย่าทำของตกนะเกมนี้นี่ นี่นี่นี่เรารู้เรารู้ทางว่าตรงไหนต้องไป นี่นี่ตามเรามาเฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย รอบรอบรอบ
เฮีย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปตามมา
ไอ้เหี้ย อืม มันจะว่า ไม่ ไล่กูอยู่
เฮ้ยเรามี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 ผ้าพันแผลใครอยากเอาบ้างมีผ้าพันแผลอยู่ตรงนี้
อ้าวมึง กูกูโดนไล่
มันเป็นผ้าพันแผลเอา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 
เปิดประตูเข้ามาแล้ว
เฮ้ยมีเฮ้ยใครก็ได้ดูกล้องตอนนี้เจอคนเล่น
มันมาแล้วไอ้บุ๊กมันกำลังมาทางกู ช่องเลย
เออ
ไปก่อน คิดออก
แต่ไม่มีลูกกระสุนนี่แหละ
เอ้าอยู่ไหนกระสุนซูนั่น
ไม่ใช่ก็ลองดิ
มันกำลังจะฆ่ามึงนะ
เฮ้ยเฮ้ย
เหี้ยมันอยู่นี่
เออ
มันอยู่นี่ช่วยด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเปิดประตู
ช่วยด้วย
อ่ะมาเอาปืนมาเอาปืนมันไม่มีลูกกระสุนแหละแล้วไปอยู่
มันอยู่นี่ มันดัก
เอาเลยนะ
ขอหลบเดินไป
กดไปที่นั่นไง แล้วแต่มันมาตอนไหนนี่รู้เปล่าว่าถ้าเรากดชี้แบบมันจะเป็นการแบบทำเสียงเงียบๆใส่มันนะ คือมันจะไม่ได้ยิน
พี่อยู่ถึงสี่สิบ
มันมาแบบทีเผลอใช่ไหมล่ะ
อะไรที่แพ้
อืม ยังไม่ได้ทำอะไรยังไม่ได้ทำอะไรเลย ขอขอขอชีวิตขอ
อาร์ โอ วี คือเกมที่เราต้องทำลายป้อมฝ่ายศัตรูไปเรื่อยๆจนถึงป้อมในสุดแต่ห้าม
หน้า
เหลือกี่ชีวิตเนี่ย
หน้าห้อง ลอง เปิดไฟฉาย
เราก็ตายไปคนแรกเลยนะ ชีวิตมึง เฮ้ยเราเข้าไม่ได้เฮ้ย ดูโฆษณาเพื่อชีวิตแต่เราออกเอง